สบายดีวันนี้นะคะเราก็จะพามาข้ามประเทศลาวกันนะคะ เราก็จะไปเดินเรื่องทำเอกสารนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่มีพาสปอร์ตนะคะ เราก็จะทำ Body Pass เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาวไปส่งสินค้าคือจะเป็นทุเรียนนะคะ ครั้งนี้นะคะก็จะมารอดูนะคะว่าจะขลิดเหมือนอยู่พม่าหรือเปล่าเอกสารก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ เพราะว่าเวลาทำใบ Body Pass ข้ามนะคะ เขาก็จะต้องลงทะเบียนทางแบบสแกน คิว อาร์ code นะคะ เราก็ทำเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินทางเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะสองฝั่งไทยลาวนะคะ คือความสวยงามมากๆเลยนะคะ ประเทศลาวก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีความสวยงาม แล้วก็คล้ายประเทศไทยมากๆเลยนะคะ ภาษาเขาก็เป็นภาษาอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้า เราก็ตามพี่ๆเขาไปเลยนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นครั้งแรกเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาเอาสินค้าไปลงตรงไหน รู้สึกก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยเนาะ รอมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราก็ตามพี่ๆกันไปเลยค่ะ ได้เวลาออกไปส่งสินค้ากันแล้วนะคะ ก็ตามพี่เขาไปเลยค่ะ เราก็จะไปตรงลานตู้นะคะ เพื่อที่จะยกตู้หนักนะคะ ลงแล้วก็จะมีรถลาวมาใส่นะคะ เราก็ตามพี่ๆเขาไปเลยค่ะ บรรยากาศก็จะเหมือนที่เห็นเลยนะคะ ฝั่งที่เขาวิ่งก็จะเป็นฝั่งเหมือนพม่าเลยนะคะ มาไม่นานก็ถึงตรงที่ลงตู้แล้วนะคะ โอ้โห ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะ ก็ตามพี่ๆเขาไปลงตู้เลยค่ะ เราก็จะมาดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ